Hey เชียงใหม่
Welcome to เชียงใหม่ Pride เจ้า
เราต้องทำให้พื้นที่ของการขับเคลื่อนเนี่ยมันเป็นของทุกคนจริงๆ จริงๆแล้วความยากของการผลักดันประเด็นเรื่อง LGBT เรามองว่ามันคือ sense of belonging ถ้าสังคมสามารถยอมรับคนหลากหลายเข้ามาในวัฒนธรรม ทำให้วัฒนธรรมเนี่ยมันโอบล้อมความหลากหลายของคนในสังคม ทุกคนก็สามารถอยู่ในเมืองนี้ได้อย่างมีความสุข เราไม่สามารถทำมันคนเดียวได้ เพราะว่าทุกก้าวเดินที่เราทำมา มันต้องผ่านการช่วยเหลือ การยอมรับจากเพื่อน จากครอบครัว ถ้าคุณทำให้พื้นที่ครอบครัว ทำให้พื้นที่ที่ทำงาน ทำให้พื้นที่เมืองนั้นอ่ะ มันยอมรับคนคนนั้นได้อ่ะ เขาจะไปได้ไกลกว่าสิ่งที่คุณคิดอีก
I feel like we are just normal. We just like everyone.
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
เรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะทุกคน เรายืนตรงนี้เพื่อที่จะให้เขากล้า แล้วก็บอกเขาว่าเขาทำได้ ถ้าเราทำได้เขาก็ทำได้